อ๋อเจ้าชื่อกระไร เป็นลูกเต้าเหล่าใครและบ้านช่องอยู่ที่ใด
เหตุใดถึงพูดว่าอเจ้า พูดจาโบราณนัก ฉันต้องทำอย่างไรถึงจะไม่ต้องเจอไอ้หน้ายิ้มนี่อีก
พี่ฝันถึงอ๋อเจ้ามานานหลายปี
ท่านเชื่อว่าเราเป็นคู่บุพเพสันนิวาสกันอย่างนั้นหรือ
เมื่อครู่ พี่ เท่หรือไม่
โคตรเท่เจ้าค่ะ